พูดถึงรถยนต์ไฟฟ้ามาแรงในปีนี้ครับ เกียเรียกว่าเป็นอีกแบรนด์ที่น่าสนใจอย่างมากครับ พวกเขามีรถยนต์ SUV และ MPV มาให้เลือกหลายรุ่นครับ รวมถึงยังมีพลังขับเคลื่อนทั้งไฮบริดไฟฟ้าและสันดาปครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธเกียในงาน Motor Expo ครับ เราไปชมพร้อมกันกับเกียที่น่าสนใจหลายรุ่นครับ มาที่คันแรกครับ อยากได้รถใหญ่จุใจนั่งเยอะขนเยอะต้องคันนี้เลยครับ The Kia Carnival นะครับ ที่อยู่กับผมตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดตัวใหม่นะครับ ก็คือ SXL Luxury นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนั่นเองนะครับ ตัวรถรุ่นนี้นะครับในงานนี้เนี่ยนะครับเขาให้สิทธิประโยชน์นะครับกับลูกค้านะสูงสุดถึง 400,000 บาทนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือราคาของรถรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 2.99 ล้านบาทเท่านั้นนะครับจุดเด่นของรุ่น SXL Luxury นะครับก็คือเบาะแถว 2 ครับเป็นเบาะพิเศษนะครับแบบ relaxation seat นะครับประตูนะครับจะเปิดด้วยไฟฟ้านะครับซึ่งตัวเบาะ relaxation seat เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่นั่งสบาย ตัวเบาะเองก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ หน้าหลังแบบนี้นะครับอยากได้พื้นที่เยอะหน่อยก็เลื่อนไปเยอะๆนะครับหรือถ้าสมมุติว่าคุณต้องการปรับนะครับ ให้ มีพื้นที่ walking ตอนกลางเยอะก็เลื่อนมาแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย บอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะครับอึ๊บ นี่เห็นไหม มีที่เท้าแขนมาด้วย นอกจากนี้นะครับจุดเด่นของเขาก็คือตัวเบาะเนี่ยนะครับมันจะเป็นปรับไฟฟ้านะจะปรับพนักครับ นี่นะครับ ใช้การปรับด้วยไฟฟ้านะครับนอกจากนี้นะครับตัวเบาะตัวนี้เนี่ยนะครับในคู่แถว2เนี่ยนะครับเขายังมีฟังก์ชันอุ่นร้อนนะครับแล้วก็ฟังก์ชันระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับซึ่งทำให้ตัวเบาะเนี่ยสร้างความสบายในการโดยสารได้อย่างดีครับและเจ้าคันนี้นะครับไม่ใช่เพียงภาพลักษณ์ของความหรูหราอย่างที่คุณเห็นนะครับมันยังสามารถใช้งานแบบครอบครัวด้วยครับถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กๆนะอย่างผมเนี่ยนะครับก็สามารถให้เขาเดินเข้าไปในเบาะแถว3ได้ครับ และสำหรับใครนะครับที่มีสัมภาระเยอะๆอย่างคนมีครอบครัวอย่างผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่า Kia Carnival รุ่นนี้เหมาะมากครับ เมื่อเปิดประตูท้ายไฟฟ้ามานะครับคุณก็จะพบว่า มันมีช่องเก็บของขนาดใหญ่แบบนี้ครับ ซึ่งก็สามารถจุกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ๆได้อย่างสบายๆเลยหรือถ้าคุณจะต้องการพับเบาะเพื่อใช้งานฟังก์ชันแบบอเนกประสงค์ก็ใช้งานได้ง่ายครับ เพียงแค่ดึงครับ แล้วก็ดันลงไป ดึงครับ แล้วก็ดันลงไปแบบนี้นะครับคุณก็ยังสามารถเดินทางได้ด้วย4คนนะครับพร้อมพื้นที่จุสัมภาระอย่างกว้างเลยทีเดียวนะครับความกว้างของมันนั้นบอกตรงๆว่าคุณสามารถใส่ถุงกอล์ฟนะครับ วางตามขวางแบบนี้ได้เลย เห็นไหมครับว่า Kia Carnival นั้นมีความสามารถทั้งการโดยสารและจุสัมภาระได้เยอะมากจริง ๆ ครับ และทางด้านการขับขี่นะครับสำหรับใครที่ต้องการความปลอดภัยมากๆนะครับก็ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้มีให้อย่างครบครันครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Smart Cruise Control Stop and Go นะครับรวมถึงนะระบบเตือนมุมอับสายตานะครับระบบป้องกันการชนทางด้านหน้านะครับและยังมีระบบแจ้งเตือนผู้โดยสารอยู่ด้านหลัง และเตือนการลืมสัตว์เลี้ยงรวมถึงลืมของไว้ด้านหลังด้วยครับซึ่งก็ดีมากเลยนะสำหรับสายครอบครัวทั้งหลายครับสำหรับ Kia Carnival SXL Luxury คันนี้นะครับในงาน Motor Expo นั้นทาง Kia ก็จัดให้อย่างคุ้มๆเลยนะครับเมื่อดาวน์ 25%นะครับผ่อน 48 เดือนก็บอกเลยว่าดอกเบี้ย 0%เท่านั้นนะครับและไม่เพียงเท่านี้ครับคุณยังรับสิทธิพิเศษโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับอย่างเช่น แถมฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรครับ ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปีครับแล้วก็ยังมีการรับประกันคุณภาพตัวรถ 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร และที่สำคัญที่สุดครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปีด้วยกันครับ เรียกว่าคุ้มๆ จุๆ แบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวครอบครัวคันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชม Carnival อีกคันที่จุมากกว่านี้อีกครับ จากคันหรูสายธุรกิจนะครับมาคันนี้นะ ตัวหรูสายครอบครัวนะครับคันนี้ก็คือ Kia Carnival รุ่น EX 11 ที่นั่งนั่นเองนะครับจุดเด่นของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือหน้าตานะครับที่จะดูไปทางพรีเมียมนิดนึงนะครับชุดล้ออลลอยนะครับก็มีการเปลี่ยนไปนะครับคันนี้อาจจะดูไม่ได้แบบดูดุดันเท่าคันนี้จะเป็นแบบพรีเมียมนิดนึงนะแล้วก็ลวดลายก็จะเป็นลักษณะของความหรูหราทันสมัยนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ ด้านข้างที่มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ยังมีมาให้นะครับราวหลังคาก็ยังมีมาให้นะครับ แต่ว่า คุณยังจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดไปนะครับเบาะ relaxation seat ที่เป็นลักษณะของกัปตัน seat พิเศษเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นเบาะแบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าสมมุติเรามีเพื่อนเพิ่มอีกนะครับ เราก็เพียงดันเบาะตรงนี้ลงไปครับ แล้วก็ จึ๊บนี่เลย เปิดที่นั่งมันมาใช้งานครับ ซึ่งก็จะเป็นเบาะตัวที่ 3 นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ปิดพับมันไว้นะครับ แบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้คุณอาจจะเห็นแล้วเนาะว่าเบาะเนี่ยนะครับมันมี 5 ที่นั่งละตอนนี้ แล้วมันจะมี 11 ที่นั่งได้ไง มันต้องมี 4 แถวใช่ไหมตอนนี้ผมจะเข้าไปแถวที่ 3 ครับ walk through ตรงนี้นะครับค่อนข้างใหญ่นะ ขนาดผมเป็นคนตัวใหญ่ยังเดินได้อย่างสบายเลย แต่สำหรับเบาะแถวที่ 4 นะครับ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อคุณเปิดห้องสัมภาระท้ายนะครับ คุณจะพบกับ ห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งทางเกียร์บอกเราว่าสามารถจุรถเข็นเด็กได้ 2 คัน แต่จริงๆ ผมว่ามันจุได้มากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวเบาะแถว 4 นะครับ ถ้าคุณเป็นครอบครัวใหญ่จริงๆนะ ต้องการเดินทางไปหลายๆคนเนี่ย เบาะแถวที่ 4 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดดึงขึ้นมาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่ใช้คุณก็จะมีห้องสัมภาระท้ายขนาดใหญ่นะครับ และไม่เพียงเท่านี้นะครับ จุดเด่นของ Kia Carnival EX 11 ที่นั่งนะครับ ก็คือถังน้ำมันขนาดใหญ่ครับ รถคันนี้มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ 72 ลิตรนะครับ เต็มถังเขาบอกว่าไปได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ เรียกว่าสายเดินทางทั้งหลายน่าจะถูกใจเลยทีเดียวครับ จาก Carnival นะครับรถยนต์อเนกประสงค์สายครอบครัวนะครับเรามาดูรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความสนใจกันบ้างครับกับคันนี้เลยครับ Kia EV5 Air นะครับตัวรุ่นนี้นะเรียกว่าเป็นรุ่นที่จับต้องง่ายนะครับโดยตัวรถนั้นก็มาพร้อมกับราคาเพียง 1,399,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวรถนั้นก็มีหน้าตาคล้ายๆกับรุ่นอื่นๆเลยนะครับจุดเด่นของรถรุ่นนี้เหรอ 1 คือมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าครับ 2 คือแบตของมันก็วิ่งค่อนข้างไกลนะคันนี้นะครับแบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์อาวนะครับตัวรถนะครับเรามาดูกันนิดนึงนะครับหน้าตาของมันเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Kia EV5 หลายๆรุ่นนะครับที่คุณรู้จักนะครับด้วยเส้นสายที่เขาเรียกว่า Opposite United นะครับซึ่งว่าง่ายคือมันเป็นเส้นสายที่มีความเหลี่ยมนะครับแล้วมีความโค้งผสมกันนะครับเส้นสายแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเอามาจากธรรมชาตินั่นเองนะครับคือธรรมชาติเนี่ยมันมีความหลากหลายนะมันมีทั้งโค้งแบบภูเขานะหรือหินนะครับที่มีความเหลี่ยมนะครับทุกอย่างเขาเอามาไว้ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับพละกำลังขับนะครับสูงสุด 217 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตรนะครับมาดูทางด้านข้างนิดนึงนะครับด้านข้างเขาก็มาพร้อมกับชุดล้ออลลอยนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นยาง Nexen Roadian GTX นะครับซึ่งก็แน่นอนละ เหมาะแก่การใช้งานในสายทางเรียบทั้งหลายถ้าคุณอยากจะลุยอาจจะต้องไปเปลี่ยนยางนิดนึงนะครับในส่วนของภายในนะครับ รุ่น Air นะครับอาจจะแตกต่างจากรุ่นที่เรานำเคยมารีวิวนะครับก็คือตัว Earth Long Range นะครับคันนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้าผสมกับเบาะหนังนะครับซึ่ง เฮ้ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะมันก็ดูดีใช้ได้นะครับ ขอบๆเนี่ยมันจะเป็นผ้า นะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นหนังนะครับงานออกแบบรวมๆของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ EV5 ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มจากนะครับในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็น4ก้านเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี กริปที่ค่อนข้างใหญ่นะครับส่วนจอนะครับจะเป็นขนาด 29.5 นิ้วตัวจอตรงกลางนะครับระบบความบันเทิงเนี่ยก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ไร้สายเรียบร้อยนะครับก็เหมือนกับที่ผมเคยขับแหละใครอยากชมคลิปนะครับตัว Earth Long Range นะครับสามารถกดเข้าไปชมได้เลยและสำหรับใครนะครับที่เป็นสายกิจกรรมนะครับรถคันนี้ก็ยังรองรับ V2L นะครับ ให้กำลังไฟสูงสุด 2.2 กิโลวัตต์ด้วยครับสำหรับเจ้า Kia EV5 Air คันนี้นะครับ จุดเด่นของเขานะครับก็คือราคาที่เข้าถึงง่ายนะครับ ไม่พอนะ ถ้าคุณมาดูราคาผ่อนเริ่มต้นนะครับ อยู่เพียง 15,526 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งตัวรถยนต์ไฟฟ้า Kia EV5 นะครับก็ยังรับสิทธิประโยชน์นะครับที่เขาเรียกว่า 778 นะครับประกอบไปด้วยนะครับ1นะครับรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับนาน 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ2นะครับรับบริการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนานถึง 7 ปีนะครับ3คือรับประกันแบตเตอรี่ High Voltage นะครับนานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับนอกจากนี้นะครับยังรับฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับแล้วก็ฟรี home charger ด้วยครับเรียกว่าครบครันคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับแล้วก็ไม่ได้เพียงแค่เจ้า Kia EV5 Air อย่างเดียวนะ Kia EV5 ทุกรุ่นก็รับโปรนี้ทั้งหมดเลยครับ และนอกจากเจ้า Kia EV5 รุ่น Air ที่อยู่กับผมนะครับมันยังมีรุ่นที่น่าสนใจเป็นรุ่นเริ่มต้นนะเขาเรียกว่ารุ่น Light นั่นเองครับรุ่นนั้นนะครับอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับส่วนที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Earth Long Range นะครับราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับซึ่ง ตัวนี้นะครับก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับก็คือจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่านะครับและแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 88.1 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากจะได้ความพิเศษมากกว่านั้นนะครับก็จะมีตัว Earth Exclusive All Wheel Drive นะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ตัวมีพละกำลังขับเคลื่อนมากกว่านะครับเรียกว่าสำหรับ Kia EV5 ก็มีรุ่นย่อยเยอะมากชอบแบบไหนไปแบบนั้นครับและทุกคันก็ได้โปรโมชั่นแบบ 778 อย่างที่ผมกล่าวไปในเบื้องต้นครับสำหรับคันนี้นะครับก็เรียกว่าพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับนี่คือ Kia EV5 ตัว GT Line All Wheel Drive นั่นเองนะครับจุดเด่นของเขาก็คือเติมภาพลักษณ์สปอร์ตให้รถยนต์ Kia EV5 นะครับคันนี้นะครับ 80 คันแรกนะมาพร้อมราคาพิเศษนะครับ 1,849,000 บาทนะครับก็เรียกว่าเป็นราคาที่เร้าใจอยู่พอตัวนะครับส่วนตัวรถมีการปรับปรุงอย่างนี้ครับหนึ่งคือมันจะมีไฟตรงกลางเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งไฟตรงนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากเจ้า Kia EV5 รุ่นอื่นนะคือรุ่นอื่นมันจะไม่มีไฟตัวนี้นะครับ2คือนะครับในส่วนของ ช่วง กันชนหน้านะครับเขาจะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับและ คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับสี two-tone นะครับมีให้เลือก 2 สีนะครับ1ก็คือ Snow White Pearl พร้อมหลังคาดำนะครับกับอีกสีหนึ่งก็คือ Ivory Silver พร้อมหลังคาดำนะครับไม่เพียงเท่านี้นะครับในส่วนของชุดล้อนะครับก็ขยายขนาดนะครับมาเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับเรื่องพลังขับนั้นก็เรียกว่าแรงเร้าใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Dual Motor พลังขับของเขานะครับสูงสุดอยู่ที่ 308 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 480 นิวตันเมตรนะเรียกว่าเป็นรถที่ทั้งหล่อทั้งแรงนะครับใครสนใจก็ย้ำกันอีกทีนึงครับ 80 คันแรกราคา 1,849,000 บาทนะครับแล้วก็โปร 778 ก็ยัง apply กับเจ้าตัว GT Line All Wheel Drive คันนี้ด้วยครับ คันนี้ก็เป็นรุ่น GT Line เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็คือ Kia EV9 GT Line All Wheel Drive นะครับ คันนี้เรียกว่าเป็นคันที่พิเศษมาก ๆ ครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 3,899,000 บาทนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือภาพลักษณ์ที่สปอร์ตนะครับ อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระจังหน้าชุดล้อนะครับ แต่จริงๆ ความพิเศษของเขาเนี่ยคือตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะเป็นตัวรุ่น 6 ที่นั่งนั่นเองครับ เบาะนั่งแถว 2 นั้นมาพร้อมกับเบาะแบบ relaxation seat นะครับ ซึ่งผมเคยสัมผัสตอนเขาเปิดตัวแล้วต้องบอกเลยว่ามันเป็นเบาะที่นั่งสบายมากๆ ฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมาะกับสายธุรกิจใครที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าเดินทางไกลๆ และอยากได้ความสบายสูงสุดตัวนี้เลยครับ Kia EV9 GT Line All Wheel Drive นะครับ ด้วยโปรโมชั่นในงานนี้นะครับเขาเรียกว่าโปร 7778 นะครับ อย่างแรกนะครับ ก็คือการรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับ 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ 2 ก็คือการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ 7 ปีนะครับ 3 ก็คือฟรีค่าบำรุงรักษานะครับ 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ และส่วนเลข 8 นะครับ ก็คือการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ และไม่เพียงเท่านี้นะครับ ตัวรถยังมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.88% นะครับ เมื่อดาวน์ 25%และผ่อน 48 เดือนครับ เรียกว่าใครสนใจเจ้า Kia EV9 GT Line คันนี้ โปรโมชั่นเด็ดๆ แบบนี้มีในงาน Motor Expo ครับ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปเลยครับ มาที่คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ก็คือ The Kia Sorento Premium Plus PHEV นะครับ ราคาอยู่ที่ 2.099 ล้านบาทนะครับ กับรถอเนกประสงค์ไฮบริดเสียบปลั๊กคันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเห็นไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ รถคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.6 ลิตรนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 14 กิโลวัตต์อาวนะครับ เขาบอกว่าตามมาตรฐาน NEDC นะ สามารถขับไฟฟ้าได้ไกลสูงสุดถึง 66.3 กิโลเมตรนะครับ และก็สามารถทำความเร็วในไฟฟ้าล้วนนะได้สูงสุด 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ ก็คือเบาะแถว 2 ครับ เขาเป็นแบบ captain seat นั่นเองนะครับ และถ้าใครสนใจเจ้ารถคันนี้ครับ The Kia Sorento Premium Plus PHEV นะครับ ราคาผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 2.099 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะ อย่างแรกนะครับ เมื่อดาวน์ 25%นะครับ และผ่อน 48 เดือนนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0%เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ มาพร้อมกับแพ็กเกจนะครับ 7778 นะครับ ก็คืออย่างแรกครับ ฟรีค่าบำรุงรักษานะครับ นาน 7 ปีหรือ 70,000 กิโลเมตรนะครับ ต่อมาครับ การรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับ นาน 7 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ 3 นะครับ คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนาน 7 ปีครับ และสุดท้ายครับ การรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่ High Voltage นะครับ หรือแบตเตอรี่ตัว PHEV เนี่ยแหละนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรครับ คันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจในบูธเกียร์ครับ สุดท้ายนี้ครับบูธเกียร์ในงาน Motor Expo ครับนอกจากรถยนต์ที่เราพาชมไปตั้ง 4-5 รุ่นนะครับก็ยังมีโซนต่างๆครับให้คุณเข้ามาสัมผัสนะครับถ้าเมื่อคุณเข้ามาบูธเกียร์นะอย่างแรกครับก็คือนี่ครับคาเฟ่โซนนะคุณสามารถมาผ่อนคลาย relax ได้นะครับหรือใครที่มาดูรถเกียร์พร้อมกับลูกๆมาพร้อมกับครอบครัวอย่างบอลเนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่ครับเกียร์ Kids Zone นะครับหรือถ้าคุณนะครับอยากจะถ่ายรูปกับพรีเซนเตอร์เกียร์ EV5 อย่างเจฟซาเตอร์นะครับก็เชิญที่มุมนู้นได้เลยครับเรียกว่าในบูธเกียร์มีความหลากหลายมีรถให้คุณดูมากมายและมีประสบการณ์ให้คุณสัมผัสในแบรนด์เกียร์เยอะแยะมากมายครับตอนนี้ได้เวลาผมไปชมบูธอื่นละ ไปพบกันครับ